สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะ คุณผู้ชมคะวัดทุกวัดในประเทศไทยก็เป็นศาสนสถานที่ประชาชนทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ซิกหรือหน่วยงานทุกๆหน่วยงานนะคะเข้าไปใช้ประกอบกิจกรรมทางศาสนา และบางวัดก็มีประชาชนผู้ที่มีจิตศรัทธานั้นมอบที่ดินให้กับวัด ซึ่งการมอบที่ดินให้กับวัดนี้ก็เป็นเหตุให้ผู้ที่หวังผลทางธุรกิจเข้าไปหาประโยชน์กับวัดดังกล่าว ซึ่งบางวัดนะคะก็ถึงขนาดมีผู้ไปขับไล่พระสงฆ์หรือแม้แต่สำนักสงฆ์เพื่อต้องการที่ดินนั้นด้วย หลากหลายปัญหาที่เกิดขึ้นนี้นะคะทำให้ท่านสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสตูล ได้จัดโครงการอบรมเสวนา ในหัวข้อการจัดการที่ดินบริจาค ให้แก่ศาสนสถานขึ้น เพื่อเป็นการช่วยเหลือและหาทางออกให้กับวัดที่ถูกกดดันในรูปแบบต่างๆ ค่ะ ในวันนี้ทางรายการจะนำคุณผู้ชมไปที่รัฐสภานะคะ เพื่อไปดูการเสวนาในครั้งนี้ ซึ่งมีหน่วยงานหลากหลายหน่วยงานเข้าร่วมเสวนาด้วย ก่อนอื่นนะคะ เราจะไปดูการเปิดโครงการเสวนานี้ และไปดูตัวแทนของแต่ละหน่วยงานกันก่อนค่ะ
ขอความสันติจงประสบแด่ทุกท่านนะครับนมัสการพระคุณเจ้าท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมขอเรียนเชิญท่าน ประธานกรรมาธิการศาสนาคุณธรรมจริยธรรมศิลปะและวัฒนธรรมวุฒิสภานะครับท่านอาจารย์สุริยาปัญจอได้กล่าวรายงานต่อประธานในพิธีคือคุณพรทิพย์ โลวีระครับ จันทรัตน์ปรีดาเป็นรองประธานวุฒิสภาท่านที่สองนะครับขณะนี้ทั้งประธานได้มาถึงที่ทำการ เสวนาแล้วนะครับจึงขอเข้าสู่กำหนดการตามที่ได้แนบไว้ให้กับท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์สุริยาครับ
ศาสนาเป็นเสาหลักของประเทศ สังคมไทยดำรงอยู่โดยอาศัยศาสนิกชนค้ำจุน ด้วยการบริจาคทรัพย์สินต่างๆให้ด้วยจิตศรัทธา และดำรงอยู่ภายใต้การอุปถัมภ์และการกำกับของรัฐ องค์การศาสนาจำนวนมาก ประสบปัญหาเรื่องการจัดการที่ดินอันเป็นอสังหาริมทรัพย์ ที่มีผู้บริจาคให้ เช่น การที่วัดและมัสยิดไม่สามารถมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินที่มีผู้บริจาคให้ เนื่องจาก จะทำให้จำนวนที่ดินที่องค์การศาสนาถือครองอยู่เกินจำนวนที่กฎหมายกำหนด หรือขาดกำลังทรัพย์เพื่อการชำระค่าธรรมเนียมหรือ ค่าจดทะเบียนการโอน หรือกรณีการกำหนดขอบเขตการถือครองที่ดิน ของโบสถ์ในศาสนาคริสต์ ที่ไม่สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของสังคม ปัญหาเหล่านี้มีความซับซ้อนในการจัดการทรัพย์สินในลักษณะดังกล่าวของศาสนสถานหรือองค์การต่างๆทางศาสนาคณะอนุกรรมาธิการส่งเสริมกิจการศาสนาและศาสนิกสัมพันธ์เห็นว่า ปัญหาดังกล่าวเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ จึงได้เสนอให้คณะกรรมาธิการศาสนาคุณธรรมจริยธรรมศิลปะและวัฒนธรรมวุฒิสภาได้จัดสัมมนาเรื่อง การจัดการที่ดินบริจาคให้แก่ศาสนสถานวิกฤตและทางออกขึ้น
ปัจจุบันนี้ ปัญหาที่อยู่ใน ด้านทางด้านศาสนาก็คือ ที่ดินหรือทรัพย์สินซึ่งวัด โบสถ์คริสตจักรไม่สามารถที่จะถือครองได้ทรัพย์สินได้เกิน50ไร่ สิ่งนั้นเป็นปัญหาเช่นเดียวกัน และเป็นที่น่ายินดีว่า คณะอนุกรรมาธิการได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาสัมมนา นั้นคิดว่าเรื่องของการถือครองศาสนานั้นไม่เป็นเพียงเฉพาะ เรื่องของจำนวนทรัพย์สินที่มีมากเกินกว่าที่ทางด้านศาสนาจะทนุบำรุงได้เท่านั้นนะคะดิฉันยังคิดว่าการสร้างศาสนสถาน ในหลายที่ซึ่งมี จำนวนมาก แล้วก็แต่ละที่ก็จะมีลักษณะที่ ค่อนข้างจะใหญ่โตนะคะแล้วก็ดูงดงามแต่ปัญหาและภาระที่เกิดขึ้นนั้น ก็ยังมีภาระในด้านของการบริหารจัดการ ในระยะยาว ว่าไม่เพียงแต่ว่า เอา วัดหรือสถานที่ศาสนสถานนั้นจะ หาเงินมาจ่ายค่าธรรมเนียมได้เท่านั้นนะคะแต่ยังรวมถึงการที่จะต้องหารายได้เพื่อมาทำนุศาสนสถานให้มีความสวยงามสิ่งนั้นก็เป็นภาระ ในระยะยาวและก็ต้องการการบริหารจัดการเช่นเดียวกันนะคะ วุฒิสภามีความเป็นยินดีเป็นอย่างยิ่งที่คณะ กรรมาธิการศาสนาคุณธรรมจริยธรรมศิลปะและวัฒนธรรม และก็คณะอนุกรรมาธิการส่งเสริมกิจการศาสนาและศาสนิกสัมพันธ์ในคณะกรรมาธิการนะคะได้หยิบยกปัญหานี้ขึ้นมา เสวนาเพื่อที่จะนำเสนอข้อเสนอที่ดีๆให้กับทางรัฐบาลเพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติในระยะยาวว่า โดยทางการดำเนินการเราจะจัดการศาสนสถานอย่างนั้นได้อย่างไรอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งจะทำให้เกิดความเข้มแข็ง และ เสริมสร้างส่งเสริมศักยภาพของทุกศาสนาในประเทศไทยค่ะ ในโอกาสนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจ และขอขอบคุณคณะกรรมาธิการทุกท่านท่านสมาชิกวุฒิสภาท่านผู้เกี่ยวข้องทุกท่านที่มีส่วน ในการสนับสนุนให้งานวันนี้ได้เกิดขึ้นและขอให้การจัดการวันนี้ได้สำเร็จลุล่วง ตามความมุ่งหมายทุกการของทุกท่านค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ตัวแทนของแต่ละหน่วยงานแต่ละวัดคุณผู้ชมก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะในช่วงหน้าค่ะเราจะมาฟังปัญหาของวัดแรกและเป็นวัดชื่อดังในกรุงเทพมหานครที่มีปัญหาใหญ่ที่น่าสนใจซึ่งตัวแทนของวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารท่านมีหลากหลายเรื่องราวหลากหลายคำพูดที่จะมาพูดให้ฟังพักกันสักครู่เดียวค่ะ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
อย่าลืมนะว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายคณะสงฆ์มันมีเยอะมากกรณีที่ราชพัสดุนี้ไม่มีอะไรอื่นไกลกรณีของ <coughs> วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน ก็คือใน ที่ราชพัสดุผืนนี้ซื้อมาโดยงบพิเศษของกระทรวงกลาโหมวัตถุประสงค์หลักก็เพื่อที่จะ ไว้เก็บศพทหารแล้วก็อัฐิของพวกทหารเพื่อเตรียมที่จะพระราชทานเพลิงศพที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงก็คือซื้อมาในปี 2480 2485 82 แล้วก็ดำเนินการซื้อเสร็จเลยในปีพ.ศ. 2485 ต่อมาในปีพ.ศ. 2490 ประชาชนชาวไทยเรายังงงเป๊กอยู่ว่าเอ๊ะอะไรสงครามมันสิ้นสุดหรือยัง รัฐบาลก็เลยเอ๊ะเพื่อความชัวร์ก็เลยประกาศวันที่ 1 มกราคม 2490 เป็นวันสิ้นสุดสงครามเมษายนอย่าลืมย้ำนะครับว่าที่ดินชาปนสถานกองทัพอากาศซื้อมาในงบพิเศษของกระทรวงกลาโหมถ้ามีผู้แทนกองทัพอยู่ที่นี่โต้แย้งด้วยก็ได้นะแต่อย่าเพิ่งตอนนี้คือ <coughs> พอมีการเผาศพทหารเสร็จปุ๊บ ถัดจากนั้นมาประมาณ4 เดือน <coughs> วันที่ 14 สิงหาคม พ.ศ. 2490 วัดพระศรีวัด กองทัพ กระทรวงกลาโหมมีหนังสือไปถึง มีไปถึงหนังสือถึงกระทรวงสาธารณว่าจะมอบที่ดินผืนนี้ผ่านให้เป็นสมบัติแก่วัดพระศรีมหาธาตุ ให้กรมการศาสนามารับแทนในฐานะกรรมการดูแลวัดพระศรีถาวรประกาศรู้สึกว่าจะเป็นปี 2496 แต่ว่าเป็นกรรมการถาวรมา ดูแลวัดพระศรีมาเรื่อยๆแล้วทีนี้พอมีการเผาพอ มีการส่งทำหนังสืออย่างเป็นทางการนะครับกระทรวงกลาโหมส่งมอบให้แก่วัดพระศรีมหาธาตุในหนังสือนั้นบอกว่า เรื่องขอส่งมอบที่ดินอาคารและสิ่งปลูกสร้างพร้อมสมบัติให้เป็นสมบัติอย่างสิทธิ์ขาดแก่วัดพระศรีมหาธาตุ โดยลงนามโดยพลโทจิระวิชิตสงครามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในสมัยนั้น มอบให้แก่วัดพระศรีมหาธาตุแล้ววันถัดมอบให้วันที่ 14 สิงหาคม 2490 ต่อมาในปีพ.ศ. 2ในวันที่ 15 วันถัดไปแจ้งเรื่องไปให้กระทรวงการคลังทราบ ว่าได้มอบไม่ประสงค์จะใช้ที่ดินผืนนี้ก็ มอบให้เป็นสมบัติวัดพระศรีมหาธาตุแล้วก็ทางวัดพระศรีมหาธาตุก็รับโดยกรมการศาสนาก็ในสมัยนั้นคือคุณฟุ้งศรีวิจารณ์ ก็ดูวัดก็ดูแลเรื่อยมาเรื่อยๆท่านโยมนะ ต่อมาปี 2501 กองทัพอากาศมีหนังสือว่าขอที่ผืนนี้ใช้ขอที่ดินชาปนสถานปัจจุบันของวัดพระศรีปัจจุบันว่าใช้เป็นที่สำหรับเผาศพกองทัพอากาศทำมาถึงวัดพระศรีว่าใช้เป็นที่เผาศพ ของทหารแล้วก็ประชาชน ท่านอธิบดีกรมการศาสนาในสมัยนั้นบอกว่าจะให้ไปเลยไม่ได้ วัดต้องขอ กองทัพอากาศต้องจะให้ไปเลยไม่ได้กองทัพอากาศ จะให้กองทัพอากาศไปเลยไม่ได้แต่ให้กองทัพอากาศมาเช่ากับวัดพระศรี เสียค่าบำรุงบ้างเล็กน้อยก็เล็กน้อยยิงเดือนละพันสมัยนั้นเล็กน้อยจริงๆเพื่อเป็นการสงวนสิทธิ์ของวัด ตั้งแต่นั้นมาเมื่อปี 2503 สัญญาเช่าระหว่างกองทัพอากาศกับวัดพระศรีมหาธาตุก็เกิดขึ้นเรื่อยมา จนถึงปี 2541 วัดพระศรีก็เรียกกองทัพอากาศมาทำสัญญาเช่า กองทัพอากาศบอกว่าไม่มาที่ดินผืนนี้เป็นที่ราชพัสดุ
ปัญหาก็คือว่าใครเป็นผู้ถือครองกรรมสิทธิ์ ที่ดินที่เป็นเมรุวัดพระศรีมหาธาตุเราไปกันเวลาเราไปเผาศพเนาะที่วัดพระศรีมหาธาตุมีเมรุเยอะเลยแล้วคนไปเยอะมากมีศพเต็มมีศาลาเต็มไปหมดเลย เกิดปัญหาว่าใครเป็นผู้ถือครองกรรมสิทธิ์เพราะว่าตอนนี้ทางวัดพูดเหมือนกับว่า เชิญกองทัพอากาศมาทำสัญญาเช่าเหมือนอย่างที่เคยทำมาหลายสิบปีแต่กองทัพอากาศบอกว่ามันเป็นของกองทัพอากาศอยู่แล้วเป็นของหลวงทำไมต้องไปทำสัญญาเช่า มูลกรณีจึงมีว่าใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์กันแน่เวทีนี้ตั้งใจจะมารวบรวมปัญหาไม่คิดว่าทุกปัญหาจะจบได้ในเวทีนี้นะครับรวบรวมปัญหาแล้วก็จะต้องเสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างวันนี้ก็ได้มาหนึ่งปัญหาแล้วนะหนึ่งปัญหาเรื่องของกรรมสิทธิ์การครอบครอง ฌาปนสถานของวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนซึ่งทางวัดท่านมีความสงสัยอยู่นะ
คุณผู้ชมคะตัวแทนของวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร ท่านก็ได้พูดเรื่องราวที่น่าสนใจให้เราฟังกันไปแล้วนะคะ ในช่วงหน้าค่ะเราจะมาฟังเสียงของหลาย ๆ หน่วยงานกันบ้าง ซึ่งเขามีข้อมูลในเรื่องของที่ดินที่น่าสนใจเหมือนกันจะมาพูดให้เราได้ฟังพักกันสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
ศาสนาไม่ได้เสื่อมนะครับศรัทธาเท่านั้นที่เสื่อม ตอนนี้เมื่อมีบุคคลหนึ่งบุคคลใดมีศาสนามีศรัทธาในศาสนาแล้วต้องการที่ยกที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์ให้เพื่อจะลงไว้ซึ่งศาสนา เมื่อศาสนานั้นรับไว้ครับก็ต้องทำให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของศาสนานั้นๆครับ ไม่ใช่เอาไปออกดอกออกผล หรือไม่ไปค้ากำไรครับ ไม่ได้มุ่งหาค้ากำไร แต่เปล่าครับ ผมกลับเห็นหลายๆศาสนาสถานบางแห่งนี้รถจอดเต็มไปหมดเก็บค่ารถ บางครั้งมีพาณิชย์มีอาคารพาณิชย์ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าโอเคผมจะไม่พูดถึงตอนประเด็นนั้นนะครับผมจะยกตัวอย่างอันหนึ่งตัวอย่างซึ่งผมประสบมาเห็นมากับตาตัวเองครับ นานมาแล้วครับ ผมเห็นที่ดินแปลงหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งย่านฝั่งธน เจ้าของที่ดินนั้น เป็นชายชราผู้หนึ่ง มีที่ดินอยู่แปลงแต่ไม่ใช่เป็นคนร่ำรวยอะไรหรอกครับแต่เนื่องจากบุตรชายของเขาเป็นคนสำเร็จเทเมาฮะ ไม่เคยเอางานเท่าไหร่พ่อก็ประชดยกที่ดินแปลงนั้นให้แก่ศาสนสถานแห่งหนึ่ง ผลปรากฏว่าบุตรชายที่เป็นบุตรคนเดียวของเขาเนี่ยฮะได้รับที่แปลงเล็กๆปลายแถวนิดเดียวเพื่อสร้างกระต๊อบอยู่สมัยนั้นนะ สร้างกระต๊อบอยู่ บุตรชายผู้นั้นก็คือทำอะไรครับ ขายข้าวเหนียวปิ้ง ผลปรากฏว่าที่ดินที่ยกให้ศาสนสถานนั้นไม่ได้เอาทำประโยชน์อะไรเลยเป็นที่ว่างเปล่าแล้วปล่อยให้ ทาวน์เฮาส์เอาไปใช้เป็นที่จอดรถทำเป็นทำสวน ซึ่งบุตรชายผู้นั้นก็แน่นอนครับก็เห็นว่าเอ๊ะเป็นที่ของบิดามารดาเราแต่ไม่ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ของบิดามารดา เห็นไหมครับประเด็นเกิดขึ้น แล้วยังไงล่ะครับถ้าบุตรชายคนนั้นตอนนี้ไม่มีฐานะอันจะกินถ้าเขาขอวัดขอที่สักแปลงนี้ก็อยู่วัดสมควรจะให้ไหมครับศาสนสถานสมควรจะให้ไหมครับ มันก็เป็นประเด็นแห่งความมันเป็นประเด็นความชอบธรรมทางสังคม อันนี้แหละครับคือประเด็นเพราะผมไม่เคยเห็นมีประเด็นผมประเด็นต่างๆทุกคนมีประเด็นกันเยอะเหลือเกินประเด็นของผมไม่มีประเด็นแต่ผมเห็นอันนี้ที่ผมเห็นมากับตา นะครับไอ้ที่ดิน50ไร่เนี่ยครับอย่างที่ท่านบอกไว้ครับ ว่าร่างกายแล้วเติบโตขึ้นแต่เสื้อเราครับ ผมก็ว่าน่าจะแก้กฎหมายนะครับเมื่อเสื้อครับก็ทำเสื้อหลวมสิครับ พอเพิ่มจาก50ไร่เป็น100ไร่ผมเชื่อครับเหตุผลที่เขามีกฎหมายแค่นี้ก็เพื่อเจตนารมณ์แห่งการปกครอง ผมเชื่อ แต่ในเมื่อเสื้อเราครับเราทำไงครับ เราทำให้เสื้อหลวมไม่จะใส่เสื้อ ไม่จะเอาโอเวอร์โค้ทใส่ ทำให้เสื้อหลวมครับนิดหน่อยจาก50ไร่เพิ่มเป็น100ไร่แล้วเป็นอะไรไปฮะ
กรณีที่มีผู้อุทิศที่ให้วัดนะคะ โดยมีการทำหนังสือขออนุญาตสร้างวัดไว้แล้วต่อมาภายหลัง ผู้ขออนุญาตสร้างวัดเนี่ยถึงแก่กรรมแล้วทายาทไม่ยอมโอนที่ดินให้ เรื่องนี้มี กรมที่ดินเคยพิจารณาตอบข้อหารือไปยังจังหวัดต่างๆ ว่าอย่างกรณีเช่นนี้ เราถือว่าสัญญาที่ยกที่ให้วัดเนี่ยจะต้องผูกพันทายาทค่ะ ทายาท มีภาระมีหน้าที่จะต้อง โอนที่ดินให้กับวัดค่ะ คือปกติทุกวันนี้แม้จะมีที่ดินเกิน 50 ไร่ทั้งวัดทั้งมัสยิดอิสลามทั้งมูลนิธิเกี่ยวกับคริสตจักรแม้ที่ดินจะเกิน 50 ไร่รัฐมนตรีก็อนุญาตให้ทุกรายค่ะ คือเรื่องก็จะอยู่แค่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหรือแค่อธิบดีกรมที่ดินเท่านั้นไม่ส่งมาถึงท่านรัฐมนตรี ผู้ปฏิบัติราชการแทนจะอนุญาตให้ทุกราย เพียงแต่มีเหตุผล และเจ้าหน้าที่ก็ต้องสอบสวนเพิ่มเติมมา อย่างเช่นว่าถ้ามีที่ดินรวมแล้วกับของเดิมเกิน 50 ไร่เขาก็จะมีวิธีการสอบสวนว่าเอาไปทำอะไรมีโครงการยังไง และของเดิมทำอะไรไว้ ซึ่งเป็นวิธีการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ แต่พอเสนอมาแล้วก็ทั้งอธิบดีทั้งผู้ว่าจะอนุญาตให้ทุกรายค่ะ
เท่าที่ผมฟังปัญหาตรงนี้อยู่นะครับก็เห็นว่าปัญหาหลักๆในการที่ทางองค์กรศาสนาเจออยู่เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของข้อจำกัดสิทธิ์ในการถือครองที่ดินขององค์กรศาสนานะครับแล้วก็เรื่องหนึ่งก็ภาระทางภาษี ซึ่งผมเองก็เห็นว่ากฎหมายนะฮะโดยเฉพาะประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ยนะครับที่ใช้บังคับในขณะนั้นก็คงจะมีเหตุผลนะครับความจำเป็นบางประการในการที่จะควบคุมนะครับตรงนี้เนี่ย ก็ เหตุผลนะฮะมุมมองของผู้ที่ ตรากฎหมายตรงนี้ไว้สะท้อนออกจากผู้ที่อธิบายความเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายที่ดินนะครับโดยเฉพาะมาตรานี้เนี่ยก็มองว่านะครับ กรรมสิทธิ์ที่ดินเมื่อโอนไปสู่มือขององค์กรศาสนาแล้วนะครับก็เป็นที่ดินที่ตายแล้วนะครับทางเศรษฐศาสตร์ก็คือไม่สามารถจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นจึงได้กำหนดนะฮะในเรื่องการจำกัดนี้ไว้นั่นคือมุมมองของผู้ที่ตรากฎหมายในขณะนั้นนะครับ
พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏนั้นซึ่งอยู่ในภูเขา แต่ปัจจุบันอยู่ภูเขา ใช้การจัดการบริหารที่ยาวนาน หลวงพ่ออาตมานั้นทำงานมา 40 ปี ตั้งแต่พุทธศักราช 2515 จนถึงพุทธศักราช 2555 40 ปี แต่ปัจจุบันนี้มีบุคคลแอบแฝงเกี่ยวเนื่อง มากมายหลายประการ เพราะงั้นก็ฝากคณะกรรมการว่าจะดูแลจัดการอย่างไร หรือจะเอาผิดผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นอย่างไร อันนี้เป็นกรณี ข้อสงสัยของอาตมาภาพซึ่งเป็น สัมภารองค์ใหม่ปัจจุบันนี้ ซึ่งมีความหนักใจพอสมควร ที่มีความเกี่ยวเนื่องต่างๆที่มากมายและประการกับทางวัด
เนื่องจากที่ เขาคิชกูฏเนี่ยนะครับ แล้วก็ได้อดีตที่ผ่านมาที่วัดกระทิงเป็นผู้ดำเนินการนะครับ คือจะต้อง กล่าวได้ว่าเขาคิชกูฏเนี่ยมีผู้ไปนมัสการเนี่ยปีละเป็นล้านล้านคนนะครับฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เป็นเกี่ยวกับศรัทธาของมหาชนนะครับ ทีนี้ในสิ่งที่เกิดที่เขาคิชกูฏเมื่อก่อนที่วัดกระทิงดำเนินการเนี่ยนะครับท่านพอเขียน ท่านพระครู ท่านพระครูเขียนขันธสโลเนี่ยนะครับท่านดำเนินการเนี่ยมีคณะผู้บริหารนะครับ เดิมอยู่แล้วนะครับ ทีนี้พอท่านผู้ครูท่านอาจารย์เขียนล่วงไปเนี่ยนะครับ ท่านเจ้าวาดองค์ใหม่ได้มาดำเนินการตรวจสอบทรัพย์สินนะครับ ปรากฏว่าคณะผู้บริหารเดิมเนี่ยครับ สอแววว่าไม่สุจริตนะครับไม่สุจริตก็หาผลประโยชน์ไป นะครับทีนี้กระบวนการต่างๆนะครับ ที่ทางกฎหมายเนี่ยร่องรอยต่างๆ ไม่มีปรากฏที่จะดำเนินคดีทางกฎหมายได้ นะครับ ก็ เห็นว่า ไม่มีทางออก พระครูก็เป็นสงฆ์ก็ดำเนินการอะไรไม่ได้คณะกรรมการต่างๆก็หาร่องรอยไม่ได้แต่ว่าข้อเท็จจริงปรากฏชัดเจนนะครับว่า มีผู้เอาผลประโยชน์ไปนะครับฉะนั้นตรงนี้เป็นประเด็นอยากจะขอความกรุณาว่าเป็นทางออกยังไงนะครับ ที่จะเสริมกฎหมายปัจจุบันเนี่ยนะครับที่มันมีอยู่เนี่ยมันไม่สามารถดำเนินการได้นะครับ ถ้ามีกฎหมายที่จะมีคณะองค์กรพิเศษ หรือมีกฎหมายพิเศษที่เกี่ยวกับ ศาสนานะครับ ไปช่วยดูแลวัดหน่อยนะครับ ดูแลวัดหน่อย ดูแลกิจการที่เกี่ยวเนื่องกับวัดเกี่ยวเนื่องกับศาสนา นะครับ ที่จะตรวจสอบได้นะครับจะให้ยื่นบัญชีทรัพย์สินอะไรหรือเปล่าเหมือนการเมืองอะไรก็ว่าไปนะครับเพื่อจะพิสูจน์ได้ นะครับ ว่าร่องรอยต่างๆที่เห็นว่าชัดเจนว่าไป แต่ว่าหลักฐานก็ไม่มี จะร่ำรวยก็ไม่ทำตัวร่ำรวยผิดปกติอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็จากการตรวจสอบมันมีเห็นอยู่
ทีนี้กรณียกให้ศาสนสถานเนี่ยมันไม่ใช่ขายต้องเสียภาษีเงินได้ไหมครับผู้ยกให้
ต้องเสียครับ เพราะในคำนิยามในมาตรา 39 เมื่อกี้เนี่ยครับ ถือว่าการให้เนี่ยถือเป็นการขาย นะครับ ตามประมวลรัษฎากร นะครับ
แล้วเผื่อผู้ให้เป็นคุณย่าอยู่ปีนังไม่มีสตังค์แล้วแก่งอม หรือเป็นคุณยายเนื่องที่ ยกอย่างเงี้ยครับจะต้องเอาเงินที่ไหนมาจ่ายภาษี
ครับ คือ
ไม่มี ยกเว้นอธิบดียกเว้นได้ไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ นะครับ นั่นก็คือแต่ปัจจุบันนี้ในกรณีที่โอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับที่ให้วัด นะครับในกรณีบุคคลธรรมดานะเรามีการยกเว้นภาษีให้ในกรณีบุคคลธรรมดา นะครับโอนที่ดินให้วัดที่วัดนั้นมีที่ดินไม่เกิน50ไร่ นะครับผู้โอนไม่ต้องเสียภาษีเงินได้แต่ถ้าเกินเมื่อไหร่ ผู้โอนซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ย ต้องเสียภาษีเงินได้นะครับ
เรื่องของศาสนานั้น ส่วนใหญ่แล้วสังคมมักจะไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่นัก เพราะสังคมกำลังกระโดดก้าวไปข้างหน้าทางเทคโนโลยีทางวิชาการ เรื่องศาสนานี่ ก็ดูเสมือนหนึ่งว่าเป็นเรื่องที่ ไม่ค่อยจะอยู่ในความสนใจของสังคมไทย แต่พอมาเห็นในวันนี้ปรากฏว่าท่านทั้งหลายได้ให้ความสนใจ เกี่ยวกับ ที่ดินที่เป็นปัญหาดังกล่าว และขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งเพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าได้เข้าใจได้ทราบว่าที่ได้เกิดในวันนี้ก็สืบเนื่องมาจากว่า ครั้งหนึ่ง นะครับขออนุญาตที่จะเล่านิดเดียว ครั้งหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสตูล ตอนนั้นยังไม่เป็นนิติบุคคลคือก่อนปี 2540 ได้จัดซื้อที่ดินหนึ่งแปลงแต่ซื้อที่ดินหนึ่งแปลงแต่ต้องไปอาศัยมัสยิดเพราะมัสยิดเป็นนิติบุคคล ก็เลย ใช้ชื่อผู้ถือครองที่ดินก็คือมัสยิด ดารุลยันนะห์ หลังจากปี 40 พรบ.บริหารองค์กรศาสนาอิสลาม ปรากฏเกิดขึ้นพรบฉบับนี้เกิดขึ้นปี 40 สำนักงานกรรมการอิสลามเป็นนิติบุคคลโดยกฎหมายฉบับนี้ทั่วประเทศ แต่การที่จะโอนจากมัสยิดมาเป็นของสำนักงานกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ไม่สามารถที่จะโอนได้ด้วยเหตุกฎกระทรวงด้วยเหตุหลายประการที่เกี่ยวข้อง ก็เลยจนถึงเดี๋ยวนี้ ผมก็เลยได้นำเรื่องนี้มาเล่าให้คณะอนุกรรมาธิการส่งเสริมกิจการศาสนาทราบและในที่สุดเราก็เชิญท่านผู้มีเกียรติมา ท่านผู้ทรงวุฒิ มาปรึกษากันและในที่สุดก็เกิดโครงการนี้ณวันนี้ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็น่าเสียดายนะคะ เวลาของรายการเราหมดลงแล้วค่ะ ในตอนหน้าเราจะยังคงฟังเสียงของท่านเจ้าอาวาสหลาย ๆ วัดนะคะ ซึ่งท่านถูกกดดันและถูกเอาเปรียบจากหลาย ๆ หน่วยงานของรัฐ ซึ่งท่านจะถูกเอาเปรียบและถูกกดดันในเรื่องอะไรบ้าง ห้ามพลาดในตอนหน้าค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความ สามารถโทรเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ทางรายการของเรานะคะ ก็มีทนายความฝีมือดีที่รอให้คำปรึกษากับคุณผู้ชมอยู่ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียน หรืออยากจะให้รายการของเรานั้นนำเสนอเรื่องที่เป็นประโยชน์กับสังคม ก็ให้ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะ วันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้าทางช่องบางกอกชาแนลสวัสดีค่ะ